9:34 น.สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธ วันนี้เป็นวันพุธที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ มาพบกับอาจารย์อารักษ์ ราษฎร์บริหาร CEO ของ Eastern Power Group นะครับ วันนี้จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแบงก์ชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ทำไมการเมืองไม่ควรจะยุ่งกับแบงก์ชาตินะครับ สวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ก็ดูเหมือนเป็นหลักสากลนะที่เราได้รับทราบได้ยินมาแล้วนะครับ ว่าแบงก์ชาติต้องเป็นอิสระไม่เกี่ยวกับการเมือง แต่ว่าก็จะมีเหตุการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องทุกยุคทุกสมัยทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้กัน ตลอดเวลาอาจารย์
ก็ อย่างที่คงมีความขัดแย้งเกิดขึ้นครับพี่จิระและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงและก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นความคิด ตรงข้ามนะครับตรงข้ามแล้วก็มีความพยายามที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับทั้งในเรื่องของกระบวนการทั้งในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีการกดดันหรือมีอะไรเพื่อให้ นโยบายของทางคณะกรรมการกนง.ก็ดีหรือทางแบงก์ชาติก็ดีเนี่ยให้เป็นไปตามความต้องการของฝ่ายการเมืองนะครับโดยอ้าง ว่ามีความจำเป็นโดยอ้างเศรษฐกิจโดยอ้างอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นมาตลอดแหละครับเพียงแต่ว่ากระบวนการในการดำเนินการปรับเปลี่ยนหรืออะไรแบบนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าแบงก์ชาติมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะฮะโดยกฎหมายพรบแบงก์ชาติใหม่ที่ทำเมื่อปี 2551 เขาก็ตระหนักถึงเรื่องดังกล่าวนะครับก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนที่เข้ามาทำงานใน ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของการสรรหาคณะกรรมการการสรรหาผู้ว่า ภูมิคุ้มกันในเรื่อง การทำงานของผู้ว่าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยไม่ให้ถูกปลดได้ง่ายไม่ให้ถูกฝ่ายการเมืองเข้าแทรกแซงอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย มันก็ไม่แปลกนะครับที่ทางพรรคปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีความเขาเรียกว่ามีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีหรือติดลบกับทางแบงก์ชาติมาโดยตลอดจริงๆไม่ใช่มาเพิ่งเริ่มตอนนี้นะครับสมัยก่อนก็มีครับทางอดีตผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านหนึ่งคุณประสานไตรรัตน์วรกุลเนี่ยท่านก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไปขัดแย้งกับทางฝ่าย การเมืองนะฮะในเวลานั้นนะครับขณะนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน
อันนี้ฝ่ายการเมืองก็บอกว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบ เรื่องของการบริหารเศรษฐกิจนะฮะ กับทางประชาชนด้วยซึ่งก็รวมทั้งเรื่องการเงินการคลังถ้าไม่ให้แตะเลยถ้าไม่ให้มีส่วนในการรับรู้รับทราบหรือบริหารบ้างเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ยากมันเป็นเหตุผลที่ฟังได้ไหมครับ
ครับ มันเป็นเหตุผลนะครับมันเป็นเหตุผลแต่ว่า มันก็มีความขัดแย้งกันในเหตุและผลเยอะพอสมควร
ครับ
นะครับอันแรกเลยก็คือว่าแน่นอน ในกระบวนการทำงานเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าทาง ฝ่ายการเมืองคงจะต้องทำตามนโยบายหรือตามอะไรไปเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าทำไปแล้วมันเกิดผลเสียในระยะยาวถามว่าแล้วใครรับผิดชอบ
อืม
นะฮะซึ่งผมตรงนี้ผมคิดว่าคำถามเนี่ยมันต้องถามให้ครบถ้วนทั้งปัจจุบันแล้วก็ทั้งอนาคตนะครับว่าถ้าเราตามนโยบายไปแล้วแล้วบังเอิญมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ
ครับ
ดำเนินการต่อไปได้อย่างไรแก้ไขปัญหายังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลาเกิดความเสียหายมามันก็เป็นอะไรที่ฝ่ายการเมืองไม่ได้เคยมารับผิดชอบตรงสักครั้งเดียวนะยกตัวอย่างง่ายๆตอนต้มยำกุ้งนะครับต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยที่เรามีปัญหาเรื่องของการเอา ทุนสำรองระหว่างประเทศไป จมไปป้องกันค่าเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดเป็น process นะครับพี่จิระมันไม่ใช่เป็น
อืม
one shot แล้วเกิดปัญหาขึ้นมานะครับปัญหาของความล่มสลายทางภาคการเงินของบ้านเราเนี่ยมันเป็น process มันเริ่มตั้งแต่การถูกแทรกแซงโดยภาคการเมืองนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติสองท่านในขณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ support การเมืองเต็มที่แล้วก็มีการตั้งมาจากฝ่ายการเมืองแล้วก็เป็นอะไรที่โทษถ้าจะพูดตรงๆก็คือว่าละเลย คุณสมบัติหรือละเลยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยทำให้เกิดความแตกแยกในองค์กรแบงก์ชาติในขณะนั้นนะครับทีนี้พอเกิดปัญหาขึ้นมาจะไปป้องกันความที่ไม่มีความสามัคคีในองค์กรก็ดีอะไรก็ดีมันก็เลยแยกกันทำแล้วก็ยิ่งฝ่ายการเมืองเอาที่ปรึกษาเข้ามา ให้คำปรึกษาบ้าๆบอๆซึ่งไม่ได้รับผิดชอบนะฮะเช่นเอาเงินไปสู้ค่าเงินอย่างเงี้ยแล้วเปิดแชมเปญฉลองอันนี้คือคนในเล่าให้ฟังนะพ
ตอนี่นี้คือการเมืองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการ
จิระ การเมือง 100% เลยครับการเมือง
นะ
100% เลยนะครับผลก็คือเนี่ยครับมันก็นำมาสู่กระบวนการล่มสลายเลยนะครับ ผมจำหม่อมเต่าท่านมาพูดในครบรอบ 20 ปีมั้งครับของวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับท่านก็บอกเลยในเวลานั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่มา ยุคหลังแล้วเนี่ยท่านบอกเลยบอกว่าในเวลาที่ท่านมาเนี่ย เขาเรียกว่าความเจ็บใจความแค้นใจของประชาชนกับแบงก์ชาติเนี่ยมันยังไม่หมดเลยครับเขาบอกว่าคนแบงก์ชาติเวลานั่งแท็กซี่ไปต้องให้ไปจอดห่างแล้วก็เดินมาแบงก์ชาติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาผมคิดว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติก็ดีหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายๆภาคหลายๆส่วนเขาถึงบอกไงครับว่าเอ้ยมันต้องระมัดระวังนะมันต้องมีการสรรหาอย่างค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัดสินใจลงไปครับ เพราะมันเคยเกิดความเสียหายครับพี่ศิระเขาบอกงี้ครับว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นในภาคการเมืองในยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการสู้ค่าเงินครั้งนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยคือมันต้องสู้เพราะอะไรครับเพราะมันมีส่วนได้เสียพี่จิระ นะฮะก็คือถ้าสมมุติไปประกาศการปรับ ลดค่าเงินบาทเคยเกิดขึ้น2 ครั้งในสมัยป๋าเปรมในสมัยนั้นไม่มีใครรู้เลยพี่จิระนะครับอยู่ดีๆแบงก์ชาติก็ประกาศ
ครับ ใช่ อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยครับคือความโปร่งใสเพราะถ้ารู้มันจะเกิดการเก็งกำไรในฝ่ายการเมืองตรงนี้ครับที่เขาถึงบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรแล้วมันต้องชัดเจนนะเพราะไม่งั้นมันจะเกิดฉวยประโยชน์และพี่จิระจำได้นะครับว่าตอนที่เกิดลอยตัวค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมันมีคนได้เสียมันมีคนได้ประโยชน์ถึงขนาดที่ว่ามีบางบริษัทไปเขาเรียกว่าไปซื้อ
อ่า
forward ค่าเงินไว้ล่วงหน้าเลยเพราะเหมือนกับรู้แล้วก็ไม่เสียหายเลยหรือได้กำไรด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้น ตรงนี้ครับเป็นอะไรที่เขาถึงต้องมีการแยกกันระหว่างฝ่าย บริหารเงินและก็ฝ่ายบริหารการคลังนะครับเพื่อไม่ให้เกิด
ผม ประเด็นนี้
conflict of interest ครับ
ประเด็นนี้ผมจำได้มีคนพูดกันเยอะว่าถึงขนาดมีนักการเมืองบางคนไปรับรู้นั่งอยู่ในที่ตัดสินใจด้วยแต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานดำเนินการหรือว่ามี
ถูกต้องครับ ครับ
ความชัดเจนออกมา ให้ทาง สาธารณชนได้รับรู้นะอาจารย์
ใช่ครับก็ในส่วนของการสืบสวนหรืออะไรต่างๆก็ต้องว่ากันไปแต่ว่ามันก็วัดกันได้ไงครับว่าในสมัยที่เรามีกระบวนการบริหารที่โปร่งใสภายใต้กฎหมายเดิมนะครับพอแบงก์ชาติเดิมเนี่ยอย่างเช่นสมัยพลเอกเปรมเนี่ยเห็นไหมฮะทางในเวลานั้นมีการลดค่าเงินบาทตั้ง2ครั้งเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีใครรู้เลยอย่างเงี้ยนี่คือความโปร่งใสเพราะว่าถ้ามีใครรู้มันก็ต้องมีคนมาบอกแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันมีคนตัดสินอยู่มันมีไอ้นู่นไอ้นี่แต่ว่ามันไม่มีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีความชัดเจนว่ามันมีความโปร่งใสอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตรงกันข้ามก็จะโดน
ครับ
ผู้ประกอบการเวลานั้น ตำหนิเสียด้วยซ้ำว่าไม่ส่งสัญญาณเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งกระบวนการที่2ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับแบงก์ชาติ
อ่า
เขาอาจจะพิจารณาถึงเรื่องของที่ว่าเห็นทรายผิดปกติ ในตลาดเงินตลาดทุนยกตัวอย่างเช่นเงินระยะสั้นไหลเข้ามามากเกินไปนะเกิดการเก็งกำไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีการตั้งมาตรการได้ว่ามันมีการเข้ามากเพราะว่าไอ้เงินระยะสั้นเข้ามา2ที่เองครับตลาดหุ้นกับอสังหาครับนะครับซึ่งแน่นอนนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เกิดการได้เสียในนั้นซึ่งถ้าสมมุติว่ารัฐบาลคุมอยู่
อืม
รัฐบาลจะไม่ให้แบงก์ชาติทำอะไรเลยเพราะถือว่าดีเนื่องจากเงินเข้ามาถูกไหมครับแต่ว่าเงินเข้ามาแบบนี้เนี่ยเวลามันไปมันก็อันตรายมันก็หนักเหมือนกันเวลาออกไปเพราะว่ามันเข้ามาระยะสั้นเวลามันออกไปทีนึงมันก็พังหมดอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยครับที่แบงก์ชาติช่วงที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะกันไม่ให้เงินระยะสั้นเนี่ยมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในระยะสั้นและเอาเงินออกไปง่ายๆ
อืม ครับ
ก็อาจจะมีการตั้งกระบวนการนู่นนี่นั่นไปนะครับ การเงินระยะสั้นเข้ามามันจะเกิดฟองสบู่ในตลาดทุนแล้วก็ในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมันเกิดแล้วในจีนพี่จิระเห็นไหมครับมันเกิดแบบ เขาเรียกว่าช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยแบบต้อง slow down เลยนะครับแล้วก็เป็นกระบวนการจัดการกว่าจะเข้าที่เข้าทางกว่าจะอะไรต่างๆมันก็จะเกิด ระยะที่มัน เขาเรียกว่าฟื้นฟูอยู่นานพอสมควรแล้วแต่ว่าบ้านเราอาจจะมีกระบวนการเร่งรัดได้เร็วขนาดไหนพวกนี้ครับมันก็เป็นอะไรที่ มันจะต้องผ่านกระบวนการที่ว่า check and balance พี่จิระนะครับมันต้องมีคนหนึ่งที่คอยคล้ายๆว่าคอยค้านคอยให้ข้อมูลแล้วก็ถ้ารัฐบาลอยากจะทำก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นนะฮะเหมือนกับเรื่อง digital wallet เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็มีทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยทั้งอะไรต่างๆแต่ว่าในระยะหนึ่งในจุดหนึ่งก็คือต้องมองว่าแบงก์ชาติเขาก็ไม่ได้มองระยะสั้นแบงก์ชาติเป็นอะไรที่เขามองระยะยาวเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เอานโยบายระยะสั้นแล้วมันทำลายเศรษฐกิจในระยะยาวและกว่าเราจะฟื้นฟูมาได้มันใช้เวลานานผมว่าตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่มันจะต้อง
อ่า
balance กันให้ได้นะครับแต่ถ้ายืนกันอยู่คนละฝั่ง แบงก์ชาติยืนอยู่ฝั่งหนึ่ง รัฐบาลยืนอีกฝั่งหนึ่งแล้วไม่เคยมาคุยกันตะโกนด่ากัน <laughs> คือแบงก์ชาติก็ไม่ตะโกนด่าอยู่แล้วเขาเป็นนักวิชาการนะแต่รัฐบาลแทนที่จะเข้ามาทอดสะพานมาหาให้ข้อมูลหรือว่าทำอะไรต่างๆที่มันเป็นในเรื่องของที่เขาเรียกว่าคนที่มีความรู้พึงกระทำพึงหารือกันเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ทำก็จะมี ทำสงครามแบบสามก๊กมีคนมายืนด่ามีนู่นมีนี่ไปอะไรไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า จุดนี้ต่างหากที่มันจะต้องจูนกันแต่จุดหนึ่งนะครับที่ผมเห็นด้วยเลยอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือว่าในส่วนของการทำงานแบงก์ชาติถ้ามันอิสระเกินไปมันจะเป็นเอกเทศและไม่รับผิดชอบครับพี่จิระ
อ่า อ่า เพราะว่าคนก็สงสัยบอกว่าเอ๊ะแล้วเขาจะรับผิดชอบต่อใครมีที่มาที่ไปยังไงนักการเมืองอย่างน้อยเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้ามาจากการเลือกตั้งก็จะเรียกว่ามีที่มาที่ไปชัดเจนกว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับในพรบแบงก์ชาติ วันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ของคนในแบงก์ชาติเลยนะครับนะฮะว่าพรบแบงก์ชาติพรบธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับปี51เนี่ยนะครับ คุ้มครองประชาชนหรือเปล่า ในนั้นเขียนเลยครับไม่มี
อ่า
<laughs> ไม่มีครับมีแต่คุ้มครองการทำงานของคนคุ้มครองอะไรต่างๆมีกำหนดความรับผิดชอบของการทำงานแต่ไม่ได้คุ้มครองประชาชนครับถามว่าคุ้มครองประชาชนตรงไหนที่เราเจออยู่วันนี้ครับพี่จิระนะครับไม่ได้คุ้มครองประชาชนเลยเช่น ดอกเบี้ยที่มันขึ้นไปสูงและอ้างราคาตลาดเนี่ยโดยที่แบงก์ชาติหลับตาข้างหนึ่งแล้วบอกเป็นราคาตลาดเป็นอะไรที่เขาคุยกันนะที่เราคุยกันตลอดเลย
ใช่
MLR บวก8บวก9อ่ะพี่จิระ MLR อย่างเดียวมันก็สูงแล้วนะครับเพราะมันเซ็ตมาเพื่อให้กับภาคประชาชนเป็น retail rate นะครับสูงกว่า MLR อยู่แล้ว MLR แถมยังบวก8บวก9อีกนะครับก็ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูในประกาศของแต่ละธนาคารเขาก็ระบุชัดเจนนะครับบวก8บวก9นะครับเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่มัน ทำให้มันยากที่จะเข้าถึงและมันก็ทำให้ไม่ได้มีการแก้ไข
ฮะ
ตรงกันข้ามก็ไปหลับตาข้างหนึ่งเพื่อให้แบงก์พาณิชย์ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีนะครับพี่จิระ MLR สมัยก่อนบวก2บวก3ก็ถือว่าสูงมากไปแล้วนะครับวันนี้บวก8บวก9แล้วอ้างความเสี่ยงคืออะไรอะครับเหมือนกับว่าไปฉวยโอกาสที่ว่าเงินนอกระบบมันแพงเพราะฉะนั้นเฮ้ยเราแพงขนาดนี้ยังถูกกว่านอกระบบเหรออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นการอะไรที่ผมก็คิดว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้คุ้มครองประชาชนเลย
ฮะ
ซึ่งในบทบัญญัติของพรบธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้มีอะไรระบุนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่มันก็เป็นอันตรายในระดับหนึ่งเพราะมันจะเกิดการที่ว่าแบงก์ชาติไม่ได้มีส่วนได้เสีย จนไม่ได้รับรู้ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจในระบบภาคประชาชนนะครับตรงนี้ถึงก็บอกว่าถ้ามันเป็นอิสระเกินไปมันจะเป็นเอกเทศครับซึ่งมันไม่สนใจใครอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ผมเห็นด้วยว่าควรจะต้องทำอะไรให้ลดความเป็นเอกเทศนะครับต้องมี
ฮะ
hearing ต้องมีอะไรต่างๆออกมาเหมือนกับไม่งั้นคุณจะเป็นจำเลยสังคมเหมือนที่คุณเคยเป็น
ฮะ
นะแบงก์ชาติเคยเป็นจำเลยสังคมนานมากนะครับกว่าจะ recover กลับขึ้นมาได้อะไรต่างๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าก็มีกระบวนการพยายามที่จะสร้างให้แบงก์ชาติเป็นจำเลยสังคมเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าน้ำหนักของคนที่ออกมาพูดก็ดีหรือออกมาอะไรก็ดีเนี่ยเครดิตเขาไม่มากนะเขาไม่มากพอนะครับที่จะออกมาในลักษณะแบบนี้พวกเราที่คุยกันมันก็คือความเห็นของคนที่อยู่ในเศรษฐกิจอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสงครามเศรษฐกิจในปัจจุบันนะเราก็รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วเราก็พยายามส่งสัญญาณแต่แบงก์ชาติเขาก็เหมือนกันนั่งอยู่บนหอคอยเขาก็ได้ข้อมูลแบบนี้ไปก็ไม่ได้ลงมาพูดง่ายถ้าเป็นศัพท์พวกผมจะบอกว่าเท้าไม่เปื้อนมือไม่เคยเปื้อนนะฮะไม่เคยลงมาลุยลงไม่เคยมาเห็นศพไม่เคยมาชันสูตรศพไม่เคยมาอะไรก็ลอยอยู่ข้างบนก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันหนักขนาดไหนในสังเวียนเศรษฐกิจในปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้นครับพี่จิระ
ฮะ ฮะ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าคนจำนวนมากรู้สึกว่าแบงก์ชาติ อยู่กันสุขสบายอะขณะที่
ครับ
บ้านนักธุรกิจ SME ลำบากลำบนก็เลย ความรู้สึกกระตือรือร้นในการแก้ไขอาจจะรู้สึกว่าน้อยไปอันนี้เป็นความรู้สึกที่ประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะส่วนใหญ่ด้วยรู้สึกอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เลย
ใช่ครับผมยังรู้สึกเลยพี่จิระ <laughs> เพราะพวกเราจัดรายการเราก็เป็นคนที่มีเหตุผลในระดับหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันเราก็เป็นอะไรที่เห็นสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันมาตั้งเท่าไหร่ครับนะในสมัยต้มยำกุ้งกับผมเป็นคนที่
ฮะ ฮะ ฮะ
ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับบริษัทประมาณ 40-50 บริษัทนะครับผมเห็นความ
ฮะ
หายนะเห็นความสูญเสียเห็น ความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวที่ต้องปรับโครงสร้างหนี้ที่ต้องอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากพี่จิระนะครับแล้วเราก็รู้ว่าอันนั้นเป็นเพราะ เหตุใดมาจากไหนนะครับในปัจจุบันเราก็เห็นนะครับว่าคนก็มีความยากลำบากมากมากมากพอสมควรคุณสุรพลเครดิตบูโรเนี่ยพูดทุกเดือนพูดทุกไตรมาสเลยว่าเฮ้ยสัญญาณมันไม่ดีนะแล้วมันไม่ได้ดีมาเป็นปีแล้วนะครับแต่ว่าอะไรที่เป็นภาคนโยบายเนี่ยก็คือทางแบงก์ชาติเนี่ยคิดว่าก็ไม่เหมือนกับ
ฮะ
ไม่ยอมรับเหมือนกับไม่ได้รับรู้เหมือนกับเมื่อรับรู้แหละแต่ว่าไม่ได้ยอมรับว่ามันเป็นปัญหารุนแรงมันจะเป็นวิกฤตในอนาคตนะครับก็ไม่ต้องอะไรมากก็ตอนที่คุณออกมาคณะกรรมการกนง.ออกมาเนี่ยนะครับก็ไม่เคยเห็นพูดถึงว่ามันมีปัญหาแบบนี้นะครับก็ยังบอกเลยว่ามันมีการเจริญเติบโต
อ่ะ ดีขึ้น
อยู่ใช่ไหมครับออก GDP มาโอ้ GDP เรา consumption ยังโตอยู่แต่โตในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆนะครับพี่จิระจากโตได้ 6-7% วันนี้เหลือ 4%
อ่ะ
ไตรมาสหน้าไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ไอ้นี่มันมีสัญญาณติดลบมาซึ่งเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าส่วนที่
อ่ะ
จะต้อง ออกแบบกันต่อไปเนี่ยก็คือทำอย่างไรว่าให้มีความรับผิดชอบต่อภาคประชาชนจากสิ่งที่แบงก์ชาติได้ดำเนินการไปอันนี้ผมคิดว่าผมก็เชียร์ให้มันเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะได้ balance กันได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราปิดประตูทางฝั่งการเมืองอย่างเดียวไม่ให้มายุ่งแบงก์ชาติเนี่ยต่อไปแบงก์ชาติคือรัฐอิสระเลยครับฉันจะทำอะไรของฉันก็ได้ฉันมีอิสระโน่นนี่นั่นนะครับ มันก็ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ควรจะได้ประโยชน์ในภาพรวมต้องอย่าลืมนะครับว่าสองคนต้องไปด้วยกันแบงก์ชาติจะเป็นภาคที่เขา หนึ่งก็คือหน้าที่เขาก็คือมีการพิมพ์เงินใช่ไหมครับมีการพิมพ์เงินมีการเก็บรักษาเงินทุนสำรองครับ มีการบริหารจัดการความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนให้มันอยู่ใน ระดับที่เหมาะสม นโยบายระดับราคาก็คือบริหารเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับ target ที่มันสามารถจะทำให้เกิดการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนได้เนี่ยคือหน้าที่ของเขาส่วนหน้าที่ของการคลังรัฐบาลเนี่ยก็ชัดเจนนะครับก็จะทำอะไรของเขาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีกรอบป้องกันซึ่งกันและกันนะครับแน่นอนว่าเราเคยพลาดมาแล้วนะปัจจุบันที่เคยพลาดก็เป็นศัพท์ที่คุยกันมานานมากเลยประเทศที่คุยกันมานานก็คือตุรกีพี่จิระนะตุรกีนี่เป็นแบบนี้เลยครับตั้งแต่ประธานาธิบดีต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจท่ามกลางเงินเฟ้อที่มันสูงมากเนี่ยนะครับก็ไปบังคับให้ลดดอกเบี้ยผู้ว่าการเนี่ยเขา5คน5ปีเนี่ยเปลี่ยน4คนนะครับเพราะผู้ว่าแบงก์ชาติเขาไม่ยอมสุดท้ายยอมไปก็อะไรครับหายนะเลยครับค่าเงินลดลงไป 80% พี่จิระ
เฟ้อพุ่ง
นะครับแล้วก็เงินเฟ้อเพิ่มจาก20เป็น 64% ในปัจจุบันเนี่ยพี่จิระเนี่ยครับเราอยากเป็นแบบนั้นไหม <laughs> อะไรแบบนี้นะครับก็แน่นอนมันไม่มีใครอยากเป็นเพราะขนาดเงินเฟ้อ0 จุดกว่าเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าเราหากินลำบากขึ้นเลยพี่จิระใช่ไหมครับผมยังแปลกใจเลยว่าไอ้นี้เงินเฟ้อ 0.7 0.8 0.6 ที่ออกมา แต่ละเดือนที่ออกมามันเงินเฟ้อจริงเหรอนะครับมันเงินเฟ้อจริงหรือมันเป็นเงินเฟ้อที่manage ออกมาเพื่อให้มันดูอย่างนั้นเหรออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เห็นว่ามันก็เป็นอะไรที่ ตัวเลขสถิติบางอย่างมันมีความขัดแย้งกันครับซึ่งก็ต้องมีคนที่เข้ามาคอย check and balance นะครับ
เพราะอย่างนั้นถ้าถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ซึ่งมีข่าวว่าเมื่อวานจะไปที่การประชุมคณะกรรมการสรรหานะฮะประธานแบงก์ชาติก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวว่ามีการเสนอชื่ออดีตรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย
ครับ
ไปเป็นประธานสรรหาแต่ว่าก็เลื่อนออกไปแล้วนะเลื่อนไปเป็นเดือนหน้าอะไรเนี่ยนะครับตรงนี้ก็มีความชอบธรรมนะฮะที่
ครับ
สามารถเสนอเข้าไปได้ถ้าผ่านกระบวนการคัดเลือกได้ก็ต้องยอมรับต่อ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับตามพรบแบงก์ชาติเขาก็กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่าคณะกรรมการสรรหาจะต้องประกอบด้วยใครบ้างนะครับมีอยู่7คนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนั้นเพียงแต่ว่ามีท่านเดียวที่ในพรบผมค้นในพรบแล้วไม่มีตำแหน่งนี้นะครับก็คือตำแหน่ง
ไม่ต้องมาคัดค้าน
สำนักเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.
อ่า นี่มายังไง
ตำแหน่งนี้ไม่มีอยู่ในพรบแบงก์ชาติมาตรา
อืม
28 ทับ 1 ทับ 1 วรรค
ครับ
2นะครับคือมาตรา 28/1 เขาจะบอกเลยครับว่ารัฐมนตรีเป็นคนตั้งคณะกรรมการสรรหาประธานและก็กรรมการนะครับไม่เกี่ยวผู้ว่านะผู้ว่านั้นอีกมาตราหนึ่งคนละอัน
อืม ครับ
ก็คือพูดง่ายคณะกรรมการแบงก์ชาตินะครับจะต้องถูกตั้งโดยคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งจะประกอบไปด้วย7คนนะครับมาจาก7ตำแหน่งเลยครับปลัดคลังปลัดพาณิชย์ปลัดอุตสาหกรรม
อืม
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเลขากฤษฎีกาเลขากลต.และผู้ว่าแบงก์ชาติอดีตนะเป็นอดีตได้หมดแต่ว่าต้องอยู่ดำรงตำแหน่งอยู่ใน7องค์กรนี้คราวนี้นะครับไม่มีอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเข้ามานะครับ
ครับ แปลก
ครับมีแต่ อดีตเลขาธิการคปภ.กับคณะกรรมการประกันภัยผมก็แปลกใจมันก็เอ๊ะมาเพราะเอ๊ะ ประกันภัยเกี่ยวอะไรกับผู้ว่าแบงก์ชาติอะไรอย่างเงี้ยนะกลตนู่นนี่นั่นก็มาก็เลยลองไปดูในพรบแบงก์ชาติมาตรา
อ่า
28/1 เนี่ยปรากฏว่าเขาไม่มีตำแหน่งนี้พี่จิระ นี่เดี๋ยวจะเป็นประเด็นอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่มีตำแหน่งนี้หมายความว่าไงฮะอาจารย์ไม่มีตำแหน่งนี้
ไม่มีตำแหน่งเลขาคปภ.ครับ
ปปภ
ครับคือในมาตราเขาจะบอกว่าคณะกรรมการคัดเลือกตามวรรคหนึ่งคือ
อ๋อ
28/1 เนี่ยให้แต่งตั้งจากบุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งปลัดคลัง
ครับ อ่า
ปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดอุตสาหกรรมผู้อำนวยการสำนักงบเลขากฤษฎีกาเลขาสภาพัฒน์ผู้อำนวยการสสค.ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเลขากลต.ครับ
อ่า อืม อ๋อ
ไม่มีแค่นี้ครับมี 9ตำแหน่งนะครับครับแต่ว่าไม่มีคปภ.พิจิระหรือก็มีการแก้ซึ่งผมไม่เห็นนะครับเพราะการแก้นี่คือพรบพิจิระ
อันนี้ อืม อ่า นะ
นี่คือพรบจะแก้ต้องเข้าสภาเราก็ไม่เห็นว่าจะมีเข้าสภา
แต่ไม่มีว่านี่ก็แปลกแล้ว
ครับใช่ครับ
การที่ไม่มี ว่าแบงก์ชาติมาเป็นกรรมการชุดนี้ก็แปลก
ใช่ครับอันนี้ครับคืออันที่หนึ่งส่วนอันที่สองเนี่ยการเสนอชื่อเนี่ยเขาเสนอไปก็คือผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นคนเสนอชื่อนะครับ
นะ
ในอัตรา2เท่าแล้วก็ปลัดคลังปัจจุบันเนี่ยเสนอได้หนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งคนยังไงก็ได้แต่ว่าต้องเป็นแบบเพราะนั้นในเวลานี้ก็คือมาจากผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ย6คนแล้วก็มาจากปลัดกระทรวงการคลังเนี่ย3คนรวมเป็น9คนนะครับเนี่ยอันนี้เป็นต้นในนี้ระบุเลยนะครับว่าคนเสนอชื่อมีแค่ผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วก็ปลัดกระทรวงการคลังเท่านั้น
ครับ
ครับก็มี9คนแล้วก็คุณกิติรัตน์ก็เป็นหนึ่งในนั้นปัจจุบันก็น่าที่จะมีการร้องเรียนมั้งครับว่ามีคดีมีอะไรอยู่ซึ่งผมก็คิดว่าคดีคงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับก็จบไปแล้วอะไรไปแล้วยกฟ้องไปแล้วนี่ครับเท่าที่ทราบนะครับแต่เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการพิจารณาหรือคัดเลือกใครมาเป็นประธานแบงก์ชาติเนี่ยก็อยู่ที่คณะกรรมการสรรหานี่แหละครับคุณธาริสาท่านถึงบอกนะว่าฝากคณะกรรมการสรรหาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าคณะกรรมการสรรหาเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ต่อให้สรรหาประธานบอร์ดแบงก์ชาติเข้ามาเนี่ยก็ยังมีคณะกรรมการของแบงก์ชาติที่จะดำเนินการอยู่นะครับไม่ใช่เข้ามาแล้วสั่งการอะไรก็ได้ไม่ได้มีอภิสิทธิ์นะครับครับก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรที่สั่งการอะไรยังไงแต่เพียงแต่ว่าแน่นอนว่าประธานเป็นคนของ
ครับ
รัฐบาลก็น่าที่จะรับนโยบายจากรัฐบาลมาโดยตรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ทำอะไรมันก็ยังอยู่กับแบงก์ชาติเหมือนเดิมนะครับกระบวนการการแต่งตั้งคณะกรรมการแบงก์ชาติเนี่ยอย่างน้อยๆ3คนจะต้องมาจากแบงก์ชาติคือผู้ว่าและก็รองผู้ว่า2ท่านครับอีก4ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมาจากการสรรหา4คนเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้น
จากคณะกรรมการจุดนี้
ณวันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นถ้าคุณกิตติรัตน์จะมาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติแต่ต้องตื่นเต้นกว่าคือทำไมไม่มีชื่อของอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นกรรมการสรรหาเลยตอนนี้แปลกในมุมมองของอาจารย์นะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแปลกๆแล้วก็คปภ.เนี่ยมาได้ยังไงไม่รู้
อ่า
ครับ
โอ้เรื่องนี้เกมนี้ ยิ่งยืดเยื้อออกไปก็ไม่ดีเพราะว่าผู้ว่าก็จะหมดอายุปีหน้าใช่ไหมครับต้นปี
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องค่อยๆออกมานะครับก็ยังไม่แน่ใจคือกระบวนการแบบนี้ครับพี่จิระผมก็ไม่เข้าใจนะครับเมื่อเวลาอะไรที่การเมืองลักษณะแบบนี้เข้ามามันจะ
ครับ
delay หมดเลยพี่จิระ
อ่า
มันจะล่าช้ามันจะ delay แล้วไอ้การล่าช้าหรือ
อืม
delay เนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับเหมือนกับว่าฝ่ายการเมืองเขาไม่ได้แคร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยให้มันเกิดปัญหาไปแล้วก็แก้กันไปเหมือนอย่างโทษนะสายสีส้มเนี่ยเห็นไหมครับพี่จิระ
ครับ ครับ
นะกว่าที่จะกระบวนการดำเนินการไปได้หรืออะไรไปได้เนี่ยมันเสียโอกาสไป2ปีกว่า
ครับ
ครับสุดท้ายก็ได้เจ้าเดิมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรก็แน่นอนนะกระบวนการมาถูกต้องแต่ว่ามันชักนำให้เกิด คอนฟ lict ขึ้นมาแล้วมันทำให้เกิดความสูญเสียทางด้านเวลานะครับแล้วก็โอกาสที่มันสูญเสียไปครับ
ครับ อย่างนี้รัฐมนตรีคลังก็แถลงมาตรงๆเลยนะครับว่ากระทรวงคลังส่งไปแล้วส่งคุณกิติรัตน์ไปเราตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเรียบร้อย
ครับ
จะดีกว่าไหมโปร่งใสชัดๆไปเลยไม่ต้องมานั่งให้เดากัน
ครับ นั่นน่ะสิครับแต่ว่าไอ้ที่รองนายกกับรัฐมนตรีคลังเขาบอกนะครับเขาบอกว่าอ้าวเหรอแบงค์ชาติเหรอเอาคนการเมืองมาเหรอท่านพูดเงี้ยครับ
โอ้ยิ่งสับสนใหญ่ก็
<laughs> ที่อ่านในหนังสือพิมพ์
เอาให้ชัดๆทำอะไรก็บอกตรงๆจะดีกว่านะฮะ
ถูกต้องครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็ยืนยันไปเลยว่าตรวจ
ฮะ
คุณสมบัติเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
endorse ไปก็มีสิทธิ์อยู่แล้วครับนะปลัดกระทรวงการคลังท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอนะครับเพียงแต่ว่าท่านคงกลัวมั้งครับเพราะว่า ในพรบเนี่ยนะครับไม่ได้ให้สิทธิ์กับรัฐมนตรีเท่านั้นเอง ให้สิทธิ์ปลัดคลังครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ